ตั้งแต่ที่หนูได้ทำงานกับเพื่อนๆและดูคลิปวิดีโอ หนูได้รับความประทับใจหลายอย่างคือ หนึ่ง คลิปวิดีโอความรุนแรงทางเทคโนโลยี สอง อันตรายและภัยจากการติดมือถือ สาม ได้รับความรู้จากการดูคลิปวิดีโอไซเบอร์บูลลี่ จากการทำงานก็จะประทับใจเกี่ยวกับการที่ได้เห็นเพื่อนๆทุกคน ตั้งใจทำงานและสามัคคีกันเป็นอย่างมาก ได้รับความรู้จากงานที่ทำคือ หนึ่ง เรื่องรู้ใช้ให้เป็น สอง เรื่องแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ สาม เรื่องความรับผิดชอบต่อตนเองผู้อื่นและสังคมค่ะ
รู้สึกมันมีประโยชน์เพราะเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสิ่งที่ครูนำมาให้ดูเป็นวิดีโอ ซึ่งมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนทำให้พวกเราตระหนักในการใช้เทคโนโลยี และรู้ถึงโทษภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้เรามีเกราะป้องกันตัวเองได้อย่างเหมาะสมไม่หลงผิดในการใช้เทคโนโลยีค่ะ
ชั่วโมงที่หนึ่งหนูได้ทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องรู้ใช้ให้เป็น หนูได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่อง หนึ่ง ประโยชน์ของเทคโนโลยี สอง พรบคอมพิวเตอร์ สาม ประโยชน์และโทษของเทคโนโลยี สี่ การใช้สื่อออนไลน์ให้ตรงกับสื่อที่กำลังค้นหา เรื่องที่สองแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ หนูได้เรียนรู้เรื่อง หนึ่ง hate speech สอง การส่งข้อความแต่ไม่ทำร้ายผู้อื่น สาม การไม่ดูถูกความคิดเห็นของผู้อื่น เรื่องที่สาม ความรับผิดชอบ หนึ่ง ความรับผิดชอบต่อตนเอง สอง ความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สาม ความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
จากที่หนูได้เรียนรู้เทคโนโลยี หนูสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้หนูรู้ทั้งโทษและประโยชน์ของเทคโนโลยี โทษของเทคโนโลยีที่หนูนำมาใช้คือ ไม่โพสต์ด่าคนอื่น ไม่แสดงความคิดเห็นในทางที่ไม่ดีต่อคนอื่น ประโยชน์ของเทคโนโลยีที่หนูนำมาใช้คือ หนูเลือกหนูสามารถเลือกใช้เทคโนโลยี เช่น การนำเสนอผลงานทาง PowerPoint การค้นหาข้อมูลจาก Google การตัดต่อวิดีโอจาก Movie Movie Maker การค้นหาวิดีโอจาก YouTube ค่ะ
คุณธรรมที่ได้รับ หนึ่ง รู้ใช้ให้เป็น รู้จักการใช้เทคโนโลยีให้ถูกต้อง ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเอง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น สอง แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่างของผู้อื่น โดยไม่ทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจ สาม ความรับผิดชอบ คำนึงถึงผลกระทบต่อตนเอง ต่อผู้อื่น ต่อสังคม โดยใช้สื่อโซเชียลในทางที่ดี ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น และไม่ส่ง ไม่ส่งผลกระทบต่อตนเอง ต่อคนรอบข้าง ต่อสังคม
พฤติกรรมที่ปฏิบัติ หนึ่ง พฤติกรรมที่ปฏิบัติในด้านดี ใช้เทคโนโลยีให้เป็นเวลา มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคม ตรงต่อเวลา ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ไม่หมกมุ่นอยู่กับโซเชียลมากเกินไป สอง พฤติกรรมที่ปฏิบัติในด้านไม่ดี อาจใช้ความรุนแรงหรือด่ากันในโซเชียล หมกมุ่นอยู่กับโซเชียลมากเกินไป และอาจจะบูลลี่ร่างกายหรือเพศของผู้อื่น